สบายดีทุกคน มื้อนี้กะสั่งข้าวมากิน จู้จู้ สั่งข้าวมากิน หนึ่งแสนกีบ กินวันหนึ่งหมดเป็นแสน หนึ่งแสนกีบ เป็นหมอฮ้อนนะทุกคน เป็นหมอฮ้อน ให้ฟู้ดแพนด้ามาส่ง ว้าว หมอฮ้อนเครื่องใน งัว เนาะ ว้าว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  ใครมาลาวบ่ต้องห่วงเนาะ แอปสั่งอาหารมีสองสามแอปพู้นเนาะ นี่ เครื่องในวัว เครื่องในงัว ภาษาลาวละแม่นงัวเนาะทุกคนเนาะ อือหือ โอ้โห หนึ่งแสนกีบนะทุกคนเนาะ หนึ่งแสนกีบ พร้อมกับข้าว นี่ เขาก็ให้ตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ ข้าว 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 นี่ หนึ่งแสนกีบ ประมาณ ร้อยเท่าไรบาท ร้อยสามสิบ หรือร้อยเศร้าบาทนี่แหละ ประมาณนี้แหละทุกคน รวมทั้งค่าไรเดอร์มาส่งเนาะ ว่าก็ไกลอยู่เนาะ ไกลอยู่ แต่ถ้าไปกินที่ร้านก็ไม่ถึง ร้อยสิบบาท เราไล่ค่าน้ำมันไปนะทุกคนเนาะ โอเคมา มากินกันมา มัน เราก็มา ตามที่เราเคยมาหาเงินนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อืม อือหือ ถึงมักแคน อือหือ อืม อืม แนะนำไปกินที่ร้านด้วยทุกคน อืม ไปกินที่ร้านจะอร่อยกว่า จะอร่อยกว่าซื้อมา ซื้อมาเนี่ยเขาทำน้ำมันเยอะเกิน น้ำมันเยอะแล้วมันอยากจางๆนิดนึง อืม อืม ถ้าคนที่ ถ้าคนที่มักสายเผ็ดน่ะ สายเผ็ดเลยอาหารจีนน่ะ เผ็ดดี อาหารจีนอยู่ที่ลาวน่ะ แต่เป็นคนลาวขาย คนลาวไปเฮียน คนลาวไปเฮียนเฮ็ดอาหารจีนเนาะเฮ็ดหมอฮ้อนเฮ็ดอาหารจีน ว่าสิเป็นมาล่าทาง จุ่มมาล่า จุ่มมาล่า หรือว่าสุกี้มาล่านั่นแหละ ก็ เป็นคนลาว ส่วนมากเป็นร้านคนลาวแหละ บ่แม่นว่าร้านจีนร้านจีนแหละเป็นคนจีนหมดเดะบ่แม่นเนาะ บางอันก็จะมีร้านจีนคือกัน ร้านจีนในลาวแต่ก็จ้างพนักงานเป็นคนลาวเป็นคนเฮ็ด มีแต่เขาบอกสูตร บอกสูตรให้ บอกสูตรให้แล้วก็เฮ็ดไปตามสูตรเขาน่ะเขาจะสอนให้ก่อนประมาณสามเดือนเนาะประมาณสองหรือสามเดือน เขาจะสอนให้ก่อนแล้วเขาก็เบิ่งนำ แต่ว่าบ่แม่นว่าเป็นเขาเฮ็ดนะ เขาจะเบิ่งนำซื่อๆว่าเออถูกบ่รสชาติเป็นแนวใดซิมเบิ่งแล้วเขาก็ ปล่อยให้คนลาวคนลาวก็คือเป็นแม่ครัวเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กล้างจานเป็นเด็กเก็บโต๊ะเนาะ ซึ่งว่า บางคนก็เข้าใจผิดว่า จีนมาอยู่ลาว แล้วจะยึดครองทุกอย่างของลาวเออเป็นเจ้าเบิดบ่แม่นเนาะบ่แม่น เขามาเห็นร้านอาหารนะเปิดร้านอาหารอยู่ลาวคนลาวก็ได้เฮ็ดงานนำเขาเนาะเฮ็ดงานนำเขา ก็ได้เงินเดือนก็มีเวียกเฮ็ด ดีกว่าไปขายแฮงอยู่ต่างประเทศไกลบ้านไกลเมืองไกลครอบไกลครัวเนาะทุกคนเนาะโอ้ย ตกอยู่สิมันบ่ให้กินบ่เนี่ย ใครที่เป็นภาษาจีนนะ เงินเดือนสูงนะไม่ใช่เงินเดือนน้อยๆนะ แต่ส่วนมาก คนที่เรียนภาษาจีนอะ ถึงไม่มีตังค์แต่พ่อแม่สนับสนุนน่ะ พ่อแม่หายังไงก็หาให้ลูกได้เรียนน่ะอืมก็ได้เรียน บางคนน่ะคิดว่าการเรียนไม่สำคัญ พ่อแม่นะพ่อแม่บางคนที่อยู่ในลาว คิดแต่ว่าการเรียนไม่สำคัญ พอมีเงินอยู่ แต่ก็ไม่ยอมส่งส่งลูกส่งหลานเรียน แต่พ่อแม่ที่เห็นความสำคัญของการเรียนน่ะเขาจะส่ง ไม่มีก็หาหามาให้ได้อ่ะให้มันได้ส่งอ่ะ อืม ไอ้พวกที่ออกมาโพสต์ว่า เรียนจบมาแล้วก็ไม่มีงานทำ เรียนจบมาได้เงินเดือนน้อยนิด อ่า จบก็จบ จบแต่ซื้อใบประกาศเอาละทุกคน พอไปทำงานจริงๆทำไม่เป็นทำไม่ได้ เออ ใครมันจะไปจ้าง อย่างนั้นเขาจะพูดเลยว่าให้ทดลองงานก่อนสามเดือน ถ้าคุณทำงานได้ทำงานดีเขาไม่ให้ออกเลยซ้ำ ถ้าคุณจะออกคุณก็เขาก็จะเสนอเงินเดือนขึ้นให้ เพื่อไม่อยากให้คุณออก ถ้าถ้าตัวเองเฮ็ดเวียกได้ ถ้าตัวเองทำงานได้เขาไม่ให้ออกเลยซ้ำบริษัทอ่ะ เพราะว่ามันต้องการคนที่เก่งๆจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ซื้อใบประกาศซื้อวุฒิเอาอ่ะ ไม่ใช่ใช้ใช้เงินซื้อวุฒิ บางคนก็บางคนก็ไม่ยอมรับตัวเองเนาะ บางคนก็ไม่ยอมรับตัวเอง โดยเฉพาะคนลาวนี่แหละ คนลาวบ้านข่อยนี่แหละบ่ยอมรับ บ่ยอมรับตัวเอง ถ้าเฮียนเก่งจริงนะเฮียนเก่งแท้นะ จบปริญญาตรียาโท แท้ๆบ่ได้ไปซื้อเอานะ มองได้เขาสิบ่รับเขาเฮ็ดเวียก จบตรีจบโทแบบว่าเว้าภาษาอังกฤษก็บ่ได้ อ้าว ใครจะรับเข้าทำงาน มีนะที่ลาวนะมีแม้กระทั่ง จ้างคนไปสอบให้ จ้างคนไปสอบ จ้างคนไป ทำใบเกรดปลอมมาให้ ทีนี้คนที่เขาดูนะเขาดูออก กับรับเขาไปทำงานและทำงานไม่ได้เออ รับเขาไปทำงานและทำงานไม่ได้ เขาก็ให้ออกเงินเดือนเขาก็ไม่ขึ้นให้แหละ คนที่เขาเก่งๆจริงๆไม่เห็นเขาจะใช้เส้นใช้สายเลย เขาก็ยังได้ทำงานที่ดีๆเงินเดือนสูง เงินเดือนหมื่นสองหมื่นบาทนู่นนะ ไปทำงานกับบริษัทจีนน่ะ ถ้าเป็นภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้คนลาวก็ส่งลูกส่งหลานเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษกันทึดๆ เพราะว่าถ้าเรียนพวกนี้แล้วไม่ต้องทำงานกับภาครัฐ ทำงานกับเอกชนก็ได้เงินเดือนสูง อืม อืม ไม่มีอ่ะ ไม่มีพนักงานมาทำงานกับเขาเขาจะจ้างเอานักเรียนทำพาร์ทไทม์ ทำพาร์ทไทม์ ร้านอาหารจีนเนี่ยเยอะแยะ ไอ้ร้านไอ้ร้านต่างๆที่เจ๊งไปในลาวอ่ะไม่ได้เจ๊งไปเพราะไม่ได้ขายนะ เจ๊งไปเพราะไม่มีไม่มีพนักงานไม่มีแม้กระทั่งแม่ครัว เพราะว่ามาทำงานกับต่างประเทศพูดภาษาไม่ได้ดิ พูดภาษาไม่ได้เขาก็เนาะมาสอนงานมันก็สอนกันยาก ต้องมีล่ามมีอะไรมาแปลให้กันอีกโอ้ยกระทึก บางร้านมันก็ทำเองแต่มันก็ทำไม่ไหวนะทำอาหารมาขายดีไง โดยเฉพาะที่เวียงจันทน์นะ ขายดีนะอาหารเนี่ย ร้านไหนคะทำอร่อยอร่อยนะหืม คนนี้เข้าคิวซื้อกันเลย แต่ว่าจะชวนยายเทืองมาเปิดร้านอาหารไทยที่ลาวอยู่มาไหมยายเทือง <laughs> แต่เราต้องไม่เช่าที่เขานะไม่เช่า ต้องเป็นที่ดินเราเองอ่ะถึงจะเห็นกำไร ถ้าเช่าเขาจะไม่เห็นกำไร ยิ่งเขารู้ว่าเป็นต่างชาติเขาก็เอาแพงค่าเช่าอ่ะ ถ้าจะมาทำ อะไรที่ลาวเนี่ย หาเพื่อนหาฝูง หาใครก็ได้ที่ไว้ใจได้ ซื้อที่เลย ถ้าหาใครไม่ได้มาหาเราก็ได้ เสียค่านายหน้าให้เรา เสียค่าเวลาให้เรา ประมาณหมื่นสองหมื่นบาท เราจะรับเป็นผู้ซื้อให้แล้วใบโฉนดอะไรก็เก็บไว้เอง เราไม่เก็บนะเก็บไว้เอง ให้ผู้ซื้อเก็บไว้เอง ปลอดภัย เราจะเอามาขายก็ขายไม่ได้ <laughs> ให้ใครซื้อให้ก็แล้วแต่ ต้องให้เขาทำใบมอบสิทธิ์ให้และเก็บไว้เอง โฉนดที่ดอกที่ดินพร้อมกับใบมอบสิทธิ์ อืมข้าวหมดแล้วอุ๊ย ข้าวหมดแล้วทุกคน ดู ของกินยังไม่หมดนี่เนี่ย ยังเหลือตั้งเยอะโอ้โหนี่ ก็สมราคาอยู่นะแสนหนึ่งเนี่ย เหลือเยอะเลยนะเหลือแต่ตอนนะเนี่ยไม่ใช่น้ำนะเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ก็สมราคาอยู่นะแสนหนึ่งเอาไว้เก็บไว้กินตอนเย็นแล้วกัน เอาไว้ไปกินอยู่ที่บ้านเพราะข้าวหมดแล้ว มันเป็นข้าวกินละบ๊ายบายเลยหมดเลย อืม อืม เอาเก็บไว้กินตอนเย็นแล้วกันไปกินที่บ้าน โอเคบ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่มารับชมบาย